คุณรู้ไหมครับว่านวัตกรรมเครื่องมือช่างไร้สายตอนนี้มันพัฒนาไปถึงไหนแล้วครับ มันพัฒนาไปไกลจนถึงขนาดที่ว่าใช้กับสกัดคอนกรีต 30 กิโลตัวนี้ได้ ซึ่งแรงและนิ่มนวลในตอนที่ใช้งานจะอยากรู้ว่าเป็นยังไงมาติดตามคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมต่อมาจากอมรสินเจริญ วันนี้ผมจะนำเสนอเจ้าตัวเครื่องนี้ครับเจ้าตัว Milwaukee MX Fuel Hex Breaker สกัดกระแทกคอนกรีต 30 กิโล เดี๋ยวผมจะมาพูดสเปคก่อนที่ผมจะนำเจ้าตัวเครื่องนี้ไปใช้งานจริงนะครับ เจ้าตัวเครื่องนี้ครับแรงกระแทกอยู่ที่ 64 จูล อัตรากระแทกต่อเนื่องอยู่ที่ 1,300 ครั้งต่อ 1 นาที ส่วนดอกของเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับก็หาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาดครับเป็นดอกแกนเฮกเหลี่ยม 28 มิล และเจ้าตัวนี้นะครับยังมีระบบ Vibration Resistance ครับเป็นระบบกันสั่นจากภายในทำให้ผู้ใช้งานได้รับแรงกระแทกน้อยครับ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะไปที่หน้างานจริงเพื่อใช้งานครับคุณอย่าลืมนะครับว่าผมไม่ใช่ช่างแต่ผมจะทำให้เห็นว่าเครื่องนี้ใช้งานง่ายจริงและลดแรงสั่นจริงๆครับแต่ผมคงไม่ไปด้วยชุดนี้ครับผมเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ ชุดพร้อมเครื่องพร้อมคนพร้อมก็ได้ครับ ตามผมมาเลยครับ
ตัวเครื่องนี้นะครับมีระบบ Soft Start เริ่มการทำงานเบารอบช้าเพื่อป้องกันไม่ให้ปลายสกัดกระโดดทำให้เจาะได้แม่นยำระบบกันสั่นที่ออกแบบมาจากภายในที่ผมบอกไปในตอนต้นคลิปนะครับมันคือการที่เครื่องนี้มีกระบวนการการผลิตลดแรงสั่นสะเทือนจากอะไหล่ภายในเครื่องเลยครับ ตั้งแต่ลูกสูบที่ต้านแรงไปจนถึงข้อเหวี่ยงถ่วงน้ำหนักลงไปที่พื้นจึงทำให้แรงสั่นสะเทือนเข้าหาผู้ใช้งานต่ำมากๆซึ่งต่างจากสกัดเดิมๆที่ลดการสั่นสะเทือนภายนอกเครื่อง โดยใช้ด้ามจับลอยหรือด้ามจับอ่อมนั่นเองครับ ทุกคนลองดูว่าด้ามและตัวเครื่องส่วนบนลอยตัวเป็นอิสระจากแกนสกัดทำให้ความสั่นสะเทือนไม่ถูกส่งไปที่แขน แม้แต่สายคล้องและที่ข้อหูก็ยังไม่สั่นเลยครับ
และตอนนี้ผมก็ทดสอบเจ้าตัว MX Fuel Hex Breaker ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหนื่อยมากเลยครับ วันนี้เหงื่อชุ่มมาทั้งตัวเลยครับ เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะครับ และหลายๆคนก็คงมีคำถามว่าทำไมผมต้องแต่งตัวดี ในการออกไปนำเสนอเครื่องมือช่าง แต่คุณอย่าลืมนะครับว่าผมไม่ใช่ช่าง แต่ผมเป็นผู้ช่วยช่างที่ช่วยแก้ไขปัญหาให้ช่าง ผมก็ช่วยให้ท่านเลือกซื้อเครื่องมือช่างให้ตอบโจทย์กับงาน ส่วนหลังจากที่มันพัง ผมก็ซ่อมให้มันกลับไปอยู่ในมือของท่านได้ โดยค่าใช้จ่ายมันไม่ได้แพง นั่นแหละครับ ผมก็แค่แต่งตัวให้เหมาะสมกับการที่ผมให้บริการลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการของเรา MC Power Tool บริษัทอมรสินเจริญเท่านั้นเองครับ